ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคนะทุกคนครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้เล่น All Star ทุกคนกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับก็ผมเนี่ยจะมารีวิวตัวละครสี่ดาวตัวใหม่นะครับใน All Star ที่เพิ่งอัปเดตมาวันในวันนี้เลยนะทุกคนฮะตัวละครนั้นนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาชื่ออะไร แต่เขาเกาะไหล่ผมอยู่ทุกคนเห็นไหมอ่าผมขอเรียกเขาว่าน้องอายแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมเขาชื่อว่าอายอะไรสักอย่างอายพีทหรือเปล่าครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ว่าตัวละครนี้เนี่ยมันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรนะครับผมขอเรียกเขาว่าน้องอายแล้วกันนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับเราไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับว่าตัวละครสี่ดาวตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถยังไงนะครับโอเคสาม สอง หนึ่งเราไปดูเลยโอเคฮะทุกคนฮะเรามาเริ่มวางน้องอายของเรากันเลยดีกว่านะครับใช้เงินเนี่ยห้าร้อยนะครับนี่วางไปเลยครับเบ้งเข้าไป <laughs> เฮ้ยทุกคนครับน้องอายเขาทำอะไรอ่ะน้องอายเขาตีเป็น Full เอ โอ อี หรอเฮ้ยสี่ดาวตัวนี้โหดเกิน Full เอ โอ อี ปะเนี่ยเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะทุกคนเออเขาทำอะไรวะน้องอายมันเป็นเอ่อวงกลมอย่างเงี้ยครับทุกคนครับอืม skill ของเขาทำอะไรวะเฮ้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยพลังการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งระยะสามสิบนะครับตี สี่จุดสามแปด วินะฮะทุกคนครับเออน้องเขาทำอะไรอ่ะทุกคนครับเนี่ยทุกคนดูดิมันเป็น Full เอ โอ อี อะครับเออแต่เขาตีตัวเดียวผมก็งงเหมือนกันนะแล้วก็นี่ครับถ้าการโจมตีของเขาเอาปืนขึ้นมายิงหรือเปล่าอันนี้ควงปืนนะครับควงปืนแล้วก็ยิงโอเคเอาขั้นต่อไปเลยดีกว่านะเอาขั้นต่อไปห้าร้อยนะครับทุกคนครับเบ้งเข้าไปห้าร้อยได้พลังการโจมตีมาอย่างเดียวนะครับพลังการโจมตีเนี่ยก็เพิ่มเป็น สองพัน นะฮะทุกคนจาก หนึ่งพัน แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สองครับก็เพิ่มพลังการโจมตีอย่างเดียวนะเอ่อ หนึ่งพัน นะครับทุกคนครับก็กลายเป็น สามพัน นะใช้เงินอัปเกรด หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับอัพไปเลยนี่ครับตอนนี้ก็ตี สามพัน นะครับทุกคนตี สามพัน แล้วก็ระยะสามสิบเท่าเดิมความเร็วก็เท่าเดิมครับนี่ครั้งต่อไปนะครับ สองพัน เราจะได้ท่าใหม่นะทุกคนครับเราลองกดอัพกันเลยดีกว่านะครับท่าใหม่ สองพัน อัพไปเลยครับทุกคนไม่เฮ้ยทุกคน ทำไมวงมันจิ๋วจังอะ umbrella นะครับ เอาร่มตีหรอ น้องเอาร่มตีว่ะทุกคน น้องน่ารักมาก น้องเขาเอาร่มตีครับทุกคนดูดิ แล้วดูวง เอ โอ อี ของเขาดิ น่ารักเกิน ตี หกพัน นะครับทุกคนระยะ สิบ นะฮะ ตี อ่า สี่จุดเจ็ดแปด วินาทีนะฮะทุกคนครับ น่ารักเกิน โอเคครับทุกคนนะครับ อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน ห้าพัน นะฮะ ห้าพัน เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ได้ท่าการโจมตีใหม่ด้วยนะครับทุกคนครับ นี่อัพไปเลยครับ ห้าพัน เบ้งเข้าไป โอ้โห ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นการตี เอ โอ อี แบบ Circle แล้วนะครับ ตอนนี้ใช้อะไรตีครับ ตอนแรกใช้ปืนนะ ไปไปมาใช้ร่มครับ ตอนนี้ใช้อะไรอ่ะ ไม้กวาดปะ ใช้ไม้กวาดตีไหมทุกคน ชัดเจนเลยครับ ใช้ไม้กวาดตี <laughs> เอาหาไปถึงไหนครับ ตัวละครนี้นะครับ จะตีอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ระยะ สี่สิบ ตี สี่จุดเจ็ดแปด วินาทีนะฮะทุกคนครับ ผมคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยมัน มันไม่เหมาะครับทุกคนครับ ไม่เหมาะกับเอาไปเล่นอะไรเลย อัพก็แพงนะครับ อัพแพงมาก แล้วพลังการโจมตีเนี่ยไม่ถึงหมื่นด้วยนะครับ ทุกคนครับ เกินไป แต่ว่ามันตีเร็วนะทุกคน แต่มันก็อย่าเล่นเลยครับ <laughs> แล้วก็เป็นตัวละครที่ตีพื้นด้วยนะทุกคนครับ ตัวแอร์ไม่ตีนะครับ ตีพื้นอย่างเดียว นี่ทุกคนดูดิ ใช่ ตัวแอร์ไม่ตีครับ <laughs> ใช้เงินในการวางเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ห้าร้อยใช่ไหมครับ ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ สองพัน ครับ แล้วก็เป็น สี่พัน สี่พัน บวก ห้าพัน เป็น เก้าพัน โอ้โห อัพ เก้าพัน โคตรแพงครับทุกคน รวมวางด้วยนะ ทั้งหมดเนี่ยใช้เงิน เก้าพัน นะครับ ตีแค่ เจ็ดพัน เองอะ ระยะ สี่สิบ <laughs> ไม่คุ้มเลยว่ะ <laughs> ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนก็คือว่ารีวิวน้องอายสี่ดาวนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับน้องอายกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ